โลกเรานั้น มีค่าขนส่ง ที่ถูกที่สุดก็คือการขนทางเรือรองลงมานั้นก็คือรถไฟ สุดท้ายก็คือรถยนต์ ประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นรถยนต์ถือว่าต้นทุนของเราสูงที่สุดเลยทีเดียว ประเทศที่มีต้นทุนค่าขนส่งถูกที่สุดก็คงยังเป็นสิงคโปร์นะครับ เพราะว่าสิงคโปร์มีจำนวนสินค้าที่ขนย้ายส่วนใหญ่จะไปทางท่าเรือ ฉะนั้นต้นทุนค่าขนส่งของสิงคโปร์เมื่อเปรียบเทียบกับ จี ดี พี แล้วถือว่าเป็นประเทศที่ต่ำที่สุดในโลก ประเทศไทยของเรานั้นถ้าเกิดว่าเรา ยังเป็นในลักษณะที่ ไม่มาคิดหรือไม่มาปรับเปลี่ยน ทางด้านการขนส่งที่จะไปด้วยท่าเรือแล้วผมว่าความสามารถในการแข่งขันของเรานั้นจะลดลงครับ ถ้าเราไปดูนะครับประเทศที่มีการขนส่งทางเรือถือว่าติดระดับโลกเลย ท่าแรกคือท่าเรือเซี่ยงไฮ้ครับ ปีหนึ่งนั้นมี คอนเทนเนอร์ที่จะขนออกไปประมาณ สามสิบสอง ล้านตู้ครับ สิงคโปร์เป็นอันดับสอง ประมาณ สามสิบ ล้านคอนเทนเนอร์ แล้วก็ฮ่องกงครับ ยี่สิบสี่ ล้านคอนเทนเนอร์เซินเจิ้น ยี่สิบสาม ล้านคอนเทนเนอร์ แหลมฉบังของเรานั้นเป็นอันดับที่ ยี่สิบสาม เลยทีเดียวที่ หก ล้านคอนเทนเนอร์ สิ่งที่ประเทศไทยจะต้องคิดก็คือว่าอนาคตครับ เราจะต้องมาปรับปรุงยังไง เพราะว่าแหลมฉบังของเราวันนี้เติบโตปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วการเติบโตอย่างนี้ภายในปี สองพันสิบหก มันก็เต็มแล้วนะครับ เราจะต้องเปิดท่าเรือแหลมฉบังเฟสสาม ซึ่งจะต้องใช้เงินประมาณสักเจ็ดร้อยล้านเหรียญเลยทีเดียว ว่าไปแล้วท่าเรือแหลมฉบังของเรานั้นวันนี้ยังต้องอาศัยช่องแคบมะละกา ที่จะไปทางซีกตะวันตกครับ สภาพของธุรกิจของเราประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เราต้องไปทางภาคตะวันตกครับ ส่วนที่เหลืออีก ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นก็ไปทาง ภาคตะวันออกก็คือไปจีน ไปเกาหลี ญี่ปุ่น หรือไต้หวันแล้วก็ออกไปสู่อเมริกาครับ ตรงนั้นถือว่าเป็นตลาดใหญ่ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของสินค้าของเรา ถ้าเกิดเราจะมองในระยะยาวนั้น ก็คงจะต้องหันกลับมามองว่าท่าเรือทวายครับ ท่าเรือทวายนั้นจะเป็นท่าเรือที่จะช่วยลดต้นทุนทางด้านการขนส่งของเราในอนาคตอย่างมากเลยทีเดียว เราจะคงจะเห็นนะครับว่าท่าเรือทวายนั้นมีน้ำลึกได้ประมาณ สิบเก้า เมตร เรือที่เข้ามานั้นใหญ่ถึงประมาณ สองถึงสาม แสนตันเลยทีเดียว การที่เรือขนาดใหญ่อย่างนั้น มันจะช่วยลดต้นทุนต่อหน่วยของเรา วันนี้รัฐบาลไทยต้องพยายามที่จะหาลู่ทางนะครับที่จะทำให้ท่าเรือทวายนั้นเกิด เพราะว่าการที่เราเกิดท่าเรือทวายแล้ว สินค้าที่ไปทางตะวันตกนั้น เราก็ไม่จำเป็นจะต้องลากลงอ่าวไทย แล้วก็ไปอ้อมที่ช่องแคบมาลากา นั่นก็คือจุดเด่นนะครับที่จะทำให้ลดทั้งเวลาลดทั้งต้นทุน